เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด สี่จุดสาม ก ข้อที่สาม โจทย์ให้เราหาผลคูณของเลขทศนิยม ในโจทย์ข้อนี้มีข้อย่อยทั้งหมด สี่ ข้อ เริ่มที่ข้อที่หนึ่ง ข้อย่อยที่หนึ่งของแบบฝึกหัด สี่จุดสาม ก ข้อที่สาม โจทย์ถามว่า ห้าจุดสามเจ็ด คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ หนึ่งร้อย มีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ ในข้อนี้เราจะเริ่มจากการจับคู่การคูณ สองตัวแรกก่อน พิจารณา ห้าจุดสามเจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สองตัวนี้ เราใช้วิธีการคูณโดยนำเลขทศนิยมมารวมกัน ห้าจุดสามเจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะเห็นได้ว่า หนึ่ง ไม่ว่าจะคูณกับอะไรก็ตาม ก็จะเท่ากับตัวนั้นๆที่มาคูณด้วย เช่น หนึ่ง คูณ a ก็จะเท่ากับ a หรือ a คูณ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ หนึ่ง เป็นสมบัติการคูณด้วย หนึ่ง ดังนั้น ห้าจุดสามเจ็ด คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราใส่ ห้า สาม เจ็ด ไว้ และเราทราบว่า ผลรวม ของตำแหน่ง เลขทศนิยม ของตัวตั้ง และตัวคูณ จะเท่ากับจำนวนตำแหน่ง ทศนิยม ของผลคูณ กลับมาพิจารณาที่ ห้าจุดสามเจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ข้อนี้เราจะเห็นได้ว่า ห้าจุดสามเจ็ด มีเลขทศนิยมทั้งหมด สอง ตำแหน่ง คือ สาม และ เจ็ด สาม เป็นตำแหน่งที่หนึ่ง และ เจ็ด เป็นตำแหน่งที่สอง ในขณะที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีเลขทศนิยมทั้งหมด สอง ตำแหน่ง คือ ศูนย์ เป็นตำแหน่งที่หนึ่ง และ หนึ่ง เป็นตำแหน่งที่สอง ดังนั้น จำนวนตำแหน่งเลขทศนิยมของผลคูณจะต้องเป็น สอง บวก สอง ที่เกิดจากตัวตั้ง คือ ห้าจุดสามเจ็ด และ สอง ที่เกิดจากตัวคูณที่เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือเป็น สี่ ตำแหน่ง กลับมาที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่เราตั้งไว้ เราจะทำการนับจุดทศนิยมจากด้านหลังไปด้านหน้า ห้าสามเจ็ด เราจะเริ่มจากหลักหน่วยก่อน ไปสี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม พอถึงสามตำแหน่งแล้ว ค้นพบว่าไม่มีเลขแล้ว ให้เราใส่ศูนย์เข้าไป เพิ่มไปเป็นตำแหน่งที่สี่ แล้วใส่จุดด้านหน้า แล้วใส่ศูนย์ด้านหน้า จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าสามเจ็ด ดังนั้นตอนนี้เราทราบแล้วว่า ห้าจุดสามเจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สามเจ็ด คูณ หนึ่งร้อย จากนั้นเราจะคูณสองตัวนี้เข้าด้วยกัน เวลาที่เรามีเลขทศนิยมใดๆ คูณกับจำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ เราจะนับตำแหน่งของศูนย์ว่ามีกี่ตำแหน่ง อย่างในข้อนี้ หนึ่งร้อย มีทั้งหมดสองตำแหน่ง เราสามารถที่จะย้ายทศนิยมของตัวที่มาคูณด้วย ซึ่งในข้อนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสามเจ็ด ไปด้านขวาตามตำแหน่งของเลขศูนย์เลย อย่างตรงนี้ หนึ่งร้อย มีศูนย์สองตำแหน่ง เราจะย้ายจุดทศนิยมตรงนี้ไปด้านขวาสองตำแหน่ง จะได้เป็น ห้าจุดสามเจ็ด ถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ เราลองเอา ห้าสามเจ็ด ไปคูณกับ หนึ่งร้อย เราจะได้ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย แล้วเราใช้ทฤษฎีเดิมคือผลรวมของตำแหน่งเลขทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณ จะกลายเป็นจำนวนตำแหน่งทศนิยมของผลคูณ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เป็นผลคูณของเรา แต่ ศูนย์จุดห้าสามเจ็ด ตรงนี้มีเลขทศนิยมทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง ในขณะที่ หนึ่งร้อย มีเลขทศนิยม ศูนย์ ตำแหน่ง เราใส่ทศนิยมทั้งหมด สี่ ตำแหน่งใน ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นับจากหลังไปหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ พบว่าได้ ห้าจุดสามเจ็ด พอดี แต่วิธีลัดคือกลับมาที่ ศูนย์ มี สอง ตำแหน่ง เราแค่ย้ายจากตำแหน่งเดิมไปด้านขวา สอง ตำแหน่ง เพียงเท่านี้เราก็จะได้คำตอบอย่างง่ายดาย ทวนอีกครั้ง โจทย์ถามว่าผลคูณของ ห้าจุดสามเจ็ด คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ หนึ่งร้อย มีค่าเท่าไหร่ เราเริ่มจับคู่ที่ ห้าจุดสามเจ็ด และ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก่อน ในข้อนี้เราใช้สมบัติการคูณด้วย หนึ่ง ซึ่ง หนึ่ง ไปคูณกับจำนวนใดๆก็ตามจะได้จำนวนนั้นๆ ซึ่งตรงนี้ ห้าจุดสามเจ็ด มีจำนวนตำแหน่งทศนิยมทั้งหมด สอง ตำแหน่ง และ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีทศนิยม สอง ตำแหน่ง ดังนั้น ผลคูณของมันก็จะมีจำนวนตำแหน่งทศนิยมทั้งหมด สองบวกสอง เท่ากับ สี่ ตำแหน่ง เราก็จะเริ่มนับจากด้านหลังของ ห้าสามเจ็ด คือนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ตำแหน่ง ใส่จุดทศนิยม แต่ตรงนี้ที่ระหว่าง ห้า ไป ศูนย์ ตอนแรกเรามีแค่ ห้าสามเจ็ด ถ้าเราไม่มีตัวเลขด้านหน้าก็ให้ใส่ศูนย์เข้าไปเพื่อให้ครบ สี่ ตำแหน่ง จากนั้นเราจะนำ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสามเจ็ด ที่เราได้มามาคำนวณต่อด้วยการคูณด้วย หนึ่งร้อย โดยเราอธิบายไปว่า สอง ตำแหน่งของเลขศูนย์ตรงนี้สามารถนำไปใช้ในการเลื่อนจุดทศนิยมไปด้านขวาได้ คือถ้าเรามี ศูนย์จุดศูนย์ห้าสามเจ็ด คูณด้วย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มีทศนิยมทั้งหมด สอง ตำแหน่ง เราจะทำการย้ายทศนิยมจากซ้ายไปขวา สอง ตำแหน่ง ย้ายไปตำแหน่งที่หนึ่ง อย่างนี้ และย้ายไปตำแหน่งที่สอง จะได้ ห้าจุดสามเจ็ด เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง